สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม มื้อนี้อัดกระไดมาหอดมาถึง บ้านของพ่ออินกันเนาะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาตามแนวทางของพ่ออิน เลขของพ่ออินเป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับพี่น้อง บ่ได้มาหลายงวดแล้ว ก็จะมาตามกันงวดวันที่16กันยา2566ไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางน้ำกัน ครับ
บ่ได้เจอกันนาน
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับครับ
ไม่ได้เจอกันนานเนาะ
ครับ
เอาไปยังไงงวดที่แล้วมานบ่
ครับ
บ่หมานว่า เขาเจ้าซื้อมันออกอีหยังก็ อายุพระครูที่เพิ่นมรณภาพ78
โอ้78
พระครูฮัดที่เพิ่นแต่
มันออก เลข3ตัว478เนาะ
ครับเพิ่นอายุ78ปี 4เดือน
อืม
ครับ
โอ้
พระเจ้าก็เลย
โอ้ก็จะได้ตีสั่น
ซื้อ 784 4877แล้วยังเขาจะเอาซ้ำกันอยู่หั่น6ประตู
อุ้ย
อืม
บางคนก็ถือโต๊ะแดถือโต๊ะเต็งเต็งเต็งเลยล่ะเขาไปบน
ครับผม
ผมก็เลยว่ามันสิออกของอันพระครูมหาแถลงเพิ่นบอกว่า78พระครูหัดเพิ่นไปแล้วปีหน้าอ้วนผมมันสิไป นำเพิ่นเพิ่นบ่ให้ไปว่าซั่น
ครับผม
เพิ่นบอกจังซี่นะ
อืม
ว่าเลขตอนนั้นเมียพยาบาลตายของบ้านหลังที่19นี่ มีทั้งโศกทั้งลาภมีทั้งเคราะห์เด้เพิ่นว่าจังซี่เด้ออกบ้านเลขที่19อีหลี
ครับผม
โอ้บ้านเลขที่อีก
ครับมาโอ้ยพระครูหัดนี่เพิ่นก็เว้าจังซี่บัดนี้พระครูหัดนี่ไปแล้ว มันสิแม่นบ่แม่นบ่แม่นบอกเลขเด้เพราะว่าจังซี่นะ <laughs> ว่านั้นออกอีหลีเนาะจังซี่ว่า
<coughs> ของจองกันพอดีเนาะ
ครับ เป็นจังไดล่ะ
เอางวดนี้งวดที่แล้วเลขวิ่ง
เลขวิ่งผมวิ่ง 7
พ่อยินเข่าวัง
โอ้
วิ่งหากับวิ่งหากับ7บน มันเข้า 7
ง่ายไหม
เข้าที่7เนาะ
ทางนี้มันมืด ง่ายไหมครับ เห็นบ่ ละ
มืดนะครับ
มืด
เพราะว่ามัน
บ่แจ้ง
โอเค
แสงเนี่ย
ครับ เดี๋ยวคืน
อ่ะบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
เอาซ้ำนี่แหละ
บ่เป็นหยังขอแต่ว่าเห็นตัวเลข
ครับผม
บัดนี้ผมเฮ็ดตัวเลขออกมางวดนี้นั่น ผมวิ่ง
ครับผม
ว่าสิปักหลัก10 5 7 8ผมเลยจับเอาเลขหลัก5กับหลัก8 5กับหลัก7
ครับ
งวดนี้
วันนี้หากับ7
ครับ หลัก3 กับ
เขียนใส่ไฟกัน
หลัก3กับป้าปลาย
ให้พ่อมันเขียนให้
นี่ผมจดออกไปว่าสิไปซื้อนั่นลอตเตอรี่มื้อนี้
ครับผมโอ
โอ้ตัว้ไหนเนาะเนาะ
เอากินแค่นั้นตัวนี้
โอ้เขียนไว้แล้วโอ้
ครับ
ล่างตัวนั้น
ครับล่าง
เขียนพร้อมว่าละล่าง
บน นี่เลยผม
โอ้ลอตเตอรี่ก็ได้แล้ว
โอ้ไปเอาแล้วตัวนี้
โอ้ลอยลอตเตอรี่หลายแท้
เอาพี่น้อง FC เบิ้งลอตเตอรี่ก่อนนะครับ
ว่า ลง
งวดนี้พ่อยินมั่นใจนะครับเด้อ
70
อ่ะใหญ่ๆไป
7007ครับพร้อม
ครับ ผมเลยกลับไว้
โอ้70 ขึ้นหลายแท้โอ้ติด7อย่างเดียว
ครับติด7
โอ้
ห้ามได้รางวัลที่หนึ่ง
ครับที่เจ็ดอย่างเดียวมัน
ครับ
<laughs> ครับ
บ่
โอ้ย7007แล้วก็37
ครับผม
ได้ลอตเตอรี่หลายล่ะ
อ่ะนี่ครับพี่น้องกันหลาย
วิ่งบน
37นะครับ63นะครับ
วิ่งบนเอา7 ตัวเดียวไปเลย
นี่ครับโอ้จัดหนักกันตัวนี้
บนวิ่ง7ตัวเดียวลอตเตอรี่ก็ได้หลายแล้ววันนี้
อันนี้ห้ามมันได้รางวัลที่หนึ่งก็เลย
ครับผม
ลองเบิ่ง
เนาะ
บ่แน่ครับอันไหนก็เป็นได้หมด
ผมก็เลยจับได้
อ่ะพอยินเจ้าลอตเตอรี่แล้วหลายใบหลายคู่แล้วพี่น้องที่
ผมเลยจับเอาตัวนี้
ซึ่งงวดนี้
ก็ยังไม่ได้ผีก็ได้อันบ่
ผมจับเอาตัวนี้กับตัวนี้เนาะกลับกัน
ครับผม
ผมก็เลยกลับไปเบิดตัวนี้ บาทนี้เลขล่างบาทนี้
ครับ
ผมมั่นใจคู่นี้
นี่เอาสีนี่เขียน
ผมมั่นใจคู่นี้
โอ้70 73กลับน้ำมันบ่ครับนี่
ครับกลับไปในตัวเลยกลับไปในตัว
ต้องกลับอยู่เนาะเพราะว่าลอตเตอรี่พ่อยัง7007เด้
ครับผมกลับไปเบิดเลยนะล่างมัน5 7 8 10ผมมั่นใจ
โอ้567นี่เป็นหลักสิบเลยบ่ครับ
ครับผมมั่นใจ
โอ้ยบ่แม่น567 578
5 7 8 5 7 8มั่นใจ
578หลักสิบ
ตัวนี้ กับตัวนี้
เอาอันตัวสีแดงอันเลขวิ่งบ่ครับ
ครับ
โอ้ให้วิ่ง
แต่ว่าครับถ้าไปซีวิ่ง
โอ้ให้วิ่ง5กับ7
8นี่คาทีมรถไปบ่เอา
โอ
ครับโอ
8นี่
้
้
แปดเบ้าได้จี
8นี่ เอาผมมากไปเบาๆเอา
ครับผม
คาทีมแต่มันมา3ตัวเนาะผมก็เลยนั่น
คือ
ว่านี่ถ้ามันมาเนี่ยมันมี5 3
ครับผม
5 3 5 7จะมาด้วยกันไหมนี่แหละ ถ้า7เนี่ยมันมี70
เอา70ตรงบนกับบนล่างเลย
70 73ครับมันมาน้ำกันนะไหมมีสิทธิ์ทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับผมมั่นกันได้
ครับแต่ว่าผมก็เลยซื้อห้ามโศกมันกับเขาวันที่หนึ่งก็ดึงไปสะดอก
ครับผม
อันนั้นก็ยังว่านั่นเอาผมก็ต้องอันนั้นนะ
อืม
ผมก็เลยซื้อลดลงเอา6336นำ
ครับผม
เท่านั้น
โอ้ลดแต้มพร้อม
ครับลดแต้มที่ผมมั่นใจคือเลขคู่นี้
เอาตัวนั้นคือบ่ลงตัวกันที่ว่ากัน6กัน36
กันไว้บ่
กันตัวตลอตเตอรี่พ่อยังมีว่ามันสิลดแต้มเด้
ห้ามลดแต้ม3663 เท่านี้ละเลขงวดนี้
เออเอาตามลอตเตอรี่
ครับตามลอตเตอรี่เจ้าของ FC เบิ่งเอาบานนี้ครับ
ตัวมักเนาะ ตัวมัก
ที่มาถ้าเบิ่งเทียบใส่กันกับลอตเตอรี่
อืม
<laughs> เบิ่งเอาบานนี้กันว่าผมอันนั้นก็ผมก็สิบ่มาตัวเนาะ
อืม
ครับผม
FC เฮา
เพราะว่าอันเพราะว่าเฮ็ดเองซื้อเอง
ครับเฮ็ดเองซื้อเอง เอา FC ลองเบิ่ง
แล้วก็ซื้อพร้อมอ่ะบ่แม่นโม่ตัวนี้
ผมซื้ออย่างละ2ใบ
ของจริงเลยตัวนี้
ครับผม
เออ
ได้อย่างละสองคู่ละ
โอ
ครับได้อย่างละ2
้ พี่น้องไล่ตาชัดบ่เนาะ ชัดอยู่หรอกเนาะครับเนาะ ส่วนบนก็วิ่งเจ็ด
ครับอีก7ตัวเดียวไปเลย
เจ็ดตัวเดียว
แค่บ้ามาลักหน่วย
แสดงว่าเลขพ่อนี่ตรงๆเลยเด้นี่
ครับทำมัน
ขั้นว่าเจ็ดมาหลักหน่วย
ครับแค่มากก็คือมาหน่วย
อืม
ผมก็เลยมั่นใจแต่ว่าตามจริง07 70นี่
กลับไป
ผมก็เลยว่าอันนั้นผมมักตัวนี้หลายกว่านี่
โอ้โอ้37
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าเด็กมันก็เลยกลับกันไปเบิดเด็ก4คู่นู้นเนาะบ่หลายดอก FC เด็ก4คู่07 70กับอันนี้ซื่อๆ
โอ้กลับน้ำกลับตัวน้ำบ่มันวางตรงกันไว้เนี่ยก็ดี
ครับกลับกันซื่อๆดอก ครับ ผมก็เลยว่ามั่นใจว่ามันอยู่ละอยู่ท้าย7นี่
โอ้ โอ้เจ็ดจุดท้าย
ครับผม
ครับ
อันที่ว่าอัน ตัวสาม ตัว37นี่ก็คือตัวกันเนาะ กับ
กันตัวนี้ซะแค่สิกัน
โอ้โอ้โอ้กันตัวใด
เอากันตัวนี้
โอ
กันตัว 73
้
ครับตัวนี้เราเป็นตัวเด่นเลยนะไป
ตัว 73 โอ้
กันสิมาหลักสิบก็มันเข้าตัวนี้ผมอ่านใส่ กันสิมาหลักสิบ มาแข้งก็คือ 2 ของผมแต่ว่าอาศัยลอตเตอรี่ห้ามันดวงดีว่าห้ามันถึงรางวัลที่หนึ่ง
0 07 70 37 73
ครับผม
<laughs>
แต่บัดนี้มันมาพ่วงกับเส้นเลขรางบัดนี้เลขรางมี
ครับผมโอ้
หลักสิบมี5 7 8 8นี่ขาถิ่มไปเลย
ครับ
ผมก็เลยเอา5 กับ7บัดนี้5มันมีเหลือ2คู่เหลือ53กับ 57บัดนี้
อืม ครับ
ตัวเด่นนี่คือ70กับ73
มันก็ตรงกันครับบน
ครับผม
เอาง่ายๆนี่7 70 73นี่บนล่างไปรวด
ครับครับ
ก็ซ้ำเลขตัวเดียวกันซ้ำเลข
อืม
ชอบเลขตัวเดียวกันคือว่า
ก็ไม่ตัวเดียวกัน
ก็
70กับตัวเดียวกันเนาะ
บนล่างไปเลย
มันก็ซ้ำเลขสองคู่หนึ่งเนี่ย
ครับผม
มี70กับ73ไปโอ้ง่ายรถบนล่างไว้เลย
ครับ 70 73 เนี่ย
เอา70กับ73บนล่างหมดเนาะ
เออ
แน่นอนตัว
เอาสั้นรถจับเอาง่ายๆ
แมน
ครับผม
ตัวกันก็คือ3663เพียมันลดแต้มเนาะ
ครับครับเพื่อลดแต้มซื่อๆดอก
ครับผม
ตัวกันนี่ซื้อ
งวดที่แล้วผมให้ เขาเจ้าว่าได้ตัวใดพออินสั่นมันงานพระครู
อืม
พระราชเพลิงศพป้อมผมก็เลยว่า5กับ7บนผมได้วางสิ
ครับผม
งวดที่แล้วอ่ะ
มัก ครับ5กับ7บนบนนี้ไปไสไปสิวิ่งก็วิ่งผมได้วางสิมันก็เข้า7
อืม
8เนาะ
ครับ
งวดที่แล้ว
แมน
วันนี้ผมเลยมั่นใจว่า7คงอยู่ เฮ็ดสูตรใดเบิ่งไหลเบิ่งหน้าเบิ่งหลังแล้วมันบ่ไปบ่มาแหม
ครับ
บัดนี้8นี่ดับนี่ดับล่าง2ก็ดับล่าง
โอ้แปดดับล่าง
ครับ
โอ้ก็ย้อน
0ดับล่างนี่ผมก็เลยตัดออก
โอ้ก็ย้อน
อ๋อแสดง
บัดนี้
ก็ย้อนก
ตัดออกกัน็เนาะ
ย้อนพ่อตัดแปดออก
ครับ
โอ้
บัดนี้
มันมีที่ไปที่มาอยู่
ครับ บัดนี้0ดับหน่วยบนงวดนี้
ครับผมศูนย์รับหน่วยบน
ครับ
เอาศูนย์นับหน่วยบนพ่อคือไม่ 70 พัน
นี่บัดนี้ล่ะมันผิดเดี๋ยวผมมาเฮ็ดผิดนี่ธรรมดาต้องเป็น07
ฮะ
<laughs> พอ7อยู่ท้ายมันบ่ล่ะ 7อยู่ท้าย
เพราะว่าเจ็ด ดับหน่วย แต่ว่าบ่รักหลักสิบ
เอา ครับเอาตัวนี้ซะแทน
หึ
เปลี่ยนใหม่ซะ FC นี่เอาตัวนี้เป็นตัวเด่นโลดนี่เอาวงกลมไว้โลดเนาะ
เออ
กับตัวนี้ละเอาผมวงกลมนี่ละ3ตัวนี้เอา
โอ้
ครับผม
บนเด้บนล่างโลดเนาะ
กระบนล่างแหละมันเพราะว่าเลขมันตรงกัน
บนล่างไปโลด มันเลขตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกัน
มีเท่านี้ละบัด
มันจีไม่มาแปลกเนี่ยแต่53 57น่ะ
ครับตัวกันที่กันดอก
เออที่มันบ่ตัวโอ้เป็นตัวกันบ่
3ตัว ครับ
โอ้
คือเด่นนี่คือ2คู่ละ
สองคู่
ครับ
นะครับผม
70 73
ครับทั้งบนทั้งล่างเลย
วงกลมให้เลยพี่น้อง FC เลขวิ่ง
ครับให้ว่าบนล่างรถ
ครับแต่ว่าทั้งล่างนี่มันเป็น
อืม
70แต่ว่าบนนี่เอาเป็น07
ครับ
เป็น 07
ซะ ครับเป็นตัวเด่น ตัวที่ผมวงกลมให้นี่
ครับ แต่ว่านี่53 57
กับ36นี่
36 63นี่เป็นตัวกันเนาะ
ครับครับ
พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ
กันมัน ถ้ามันขึ้นก็ขึ้นหรือมันลงจังซี่นะผมอาศัยมันสิ
ครับผม
ขั้น
ลงแห้งมาดูเนาะ
ขึ้นนี่สิเป็น38บ่ได้แมันบ่เพราะว่าเลขพ่อมันดับ8เด้
38 ครับ8นี่มายากนี่แล้วบัดนี้ผมได้ตัดถิ่ม
ครับ อืม
เป็น38บ่ได้93ก็ไปยากบัดนี้
อืม93ก็ไปยาก
ครับ ตามสูตรมัน
ครับเอาตามนี้แล้วพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ ตามที่พออธิบายไป ตัวเด่นสุดๆคือ 07 กับ 37 นะครับ
นี่แม่น
บนล่างไปด้วยพี่น้อง FC
มัน 39 มันตรง
ครับ
บนกระชนกัน
กัน
ล่างกระชนกันพี่น้อง FC
39ก็ตรงกัน
โอ
ฉะนั้นนะพี่น้อง FC แคปหน้าจอ
้
มันสิบ่มา
กันเอาไว้ขอให้โชคมันกันนะครับ
ตามหลักมัน 39มันตรงกันจังซี่บ่ใครมา
โอ้ขั้นตรงกันจังซี่บ่มา
ครับแล้วก็บัดนี้เลข6ประตูนี่เอาลองไปประกอบเบิ่งโดนๆมันจะผิดเทื่อหนึ่งเนาะมันก็ธรรมดามีผิดพลาด
โอ้สูตรใดครับนี่
ตัวนี้เฮ็ด6ประตูตัวนี้เฮ็ด6 ประตูดับบน้ล่างเบิดเลย
โอ โอ้บ่แม่นสูตรเฮ็ดเป็นหกประตู
ครับเฮ็ด6ประตูคือ1221 9229เป็น4นะเฮ็ดหรือ9119จังซี่ถ้า FC จากกันนั่นก็
อืม
ลองเฮ็ดลองเบิ่งตัวนี้ ดับทั้งบนทั้งล่างได้ ประหยัดเงินเฮาลงมาว่าง่าย
เฮ็ดบ่เป็นหรอกครับ
เฮ็ด 6ประตู
เฮ็ดสูตรเลขดับ
เฮ็ด1 1 2 2 1 1 9 9 1 2 9 9 2จังซี่นะ
อืม
กบกัน
เนาะ
งวดนี้ว่าได้เห็นว่ามันเห็นดับตัวใด
แต่ว่าผมมัน
อ่ะขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ ก็มั่นใจว่า7นี่ละบ่อยู่
เอาคอยพี่น้อง
บ่ลงกับล่างลงกับบนละ
โชคๆมันๆเรื่อยๆแห่งสู้ผู้สู้คนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทีมงานนะครับและสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม